อิ๊กซี่ เนี่ยจริงๆมันเป็นคำที่คนไข้ชอบใช้เรียกมันจะมีหลายคำมากใช่ไหมคะ กิฟต์บ้าง อิ๊กซี่ บ้าง ไอ วี เอฟ บ้าง เด็กหลอด เด็กหลอดแก้ว จริงๆในปัจจุบันเนี่ยก็คือเหมารวมกันหมดก็คือการทำเด็กหลอดแก้วหรือ ไอ วี เอฟ ไอ วี เอฟ เนี่ยเป็น process การปฏิสนธิภายนอกร่างกาย หมายถึงว่าเราเก็บไข่ของผู้หญิงออกมาข้างนอก ให้ผู้ชายหลั่งน้ำอสุจิออกมา แล้วใช้เทคนิคทางการแพทย์ผสมเพื่อให้เกิดตัวอ่อน แล้วค่อยนำตัวอ่อนที่สมบูรณ์แข็งแรงที่สุดย้ายกลับเข้าไปฝังในมดลูก คำว่า อิ๊กซี่ เนี่ยจริงๆแล้วคือ process ของการปฏิสนธิก็คือการใช้เข็มเอาหัวอสุจิจิ้มเข้าไปในไข่เพื่อช่วยการปฏิสนธิในกรณีที่อสุจิเนี่ยไม่สามารถเจาะไข่เองได้ การรักษามีบุตรยากนะคะ การที่เราจะเลือกวิธีไหนวิธีธรรมชาติ ไอ ยู ไอ หรือ อิ๊กซี่ เนี่ยมันไม่เหมือนการรักษาโรค เนื่องจากว่ามันไม่ใช่โรค เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้จะคุยกับคุณหมอและเลือกวิธีที่เหมาะกับเรา จริงๆแล้วใครๆก็ทำ อิ๊กซี่ ได้ค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้ว อิ๊กซี่ เนี่ยมีอัตราการตั้งครรภ์ที่ดี อัตราการประสบความสำเร็จที่สูง บางรายสามารถตรวจโครโมโซมตัวอ่อนได้ เพื่อจะได้ตัวอ่อนที่ปกติ แม้ว่ามันจะมีอัตราการตั้งครรภ์ที่สูง มีค่าใช้จ่ายที่เยอะ มีหัตถการ มีการเจ็บตัวมากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องคุยกับคุณหมอว่าบางรายคุณหมอแนะนำว่าเขามีภาวะมีบุตรยากค่อนข้างเยอะ อาจจะควรทำ อิ๊กซี่ แต่คนไข้มีความเชื่อหรือมีความไม่พร้อมอะไรต่างๆที่ไม่อยากทำ อิ๊กซี่ ก็จะทำแค่ ไอ ยู ไอ หรือว่าการผสมเทียมก็ไม่ผิด ก็คือเราให้คำแนะนำให้ทางเลือก แล้วส่วนใหญ่ก็ต้องเป็นครอบครัวคนไข้เองเลือกวิธีที่ที่เหมาะกับครอบครัวเขาค่ะ ปัญหาของมดลูกรังไข่จริงๆแล้วมันมีเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้งานการมีเพศสัมพันธ์ การติดเชื้อเนื้องอกซิสต่างๆ ส่วนใหญ่คุณหมอสูคงจะต้องซักประวัติประจำเดือนอย่างที่บอก ประวัติประจำเดือน การมีประจำเดือน การตรวจภายใน การอัลตราซาวด์ถึงจะสรุปผลได้ว่ามดลูกรังไข่เขามีปัญหาอะไรไหม ถ้ามดลูกรังไข่เขาไม่มีปัญหาอะไรอันนี้จบ แต่ถ้ามดลูกรังไข่เขามีปัญหา มีเนื้องอก มีซีสต์เราค่อยมาพิจารณาว่าเนื้องอกนี้มีผลต่อการตั้งครรภ์ไหม จำเป็นต้องเอาออกหรือเปล่า ซีสต์นี้มีผลต่อการกระตุ้นไข่ไหม ต้องผ่าตัดเอาออกก่อนหรือเปล่า ถ้าคุณหมอแจ้งว่ามันไม่มีผลต่อการกระตุ้นไข่ การตั้งครรภ์ก็กระตุ้นไปทั้งอย่างนั้นได้ แต่ถ้ามีความจำเป็นต้องผ่าตัดออก คุณหมอเขาก็จะแนะนำอยู่แล้วค่ะ ว่าต้องผ่าตัดออกก่อนการกระตุ้นค่ะ การทำ อิ๊กซี่ โดยเทคนิคโดยทางปฏิบัติ ตรวจโครโมโซมเลือกเพศทำได้ การทำแฝดทำได้ แต่นี่คือทางเทคนิคนะคะทำได้ หนึ่งก็คือกฎหมายในประเทศไทยณปัจจุบันเนี่ยการเลือกเพศเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย เราไม่สามารถเลือกเพศได้ แต่สิ่งที่เราทำอย่างถูกกฎหมายคือการตรวจโครโมโซมคัดกรองดาว ซึ่งเป็นการตรวจโครโมโซมร่างกาย ยี่สิบสาม คู่ว่ามีครบไหมขาดเกินไหม ในโครโมโซมร่างกาย ยี่สิบสาม คู่นี้มีทราบเพศ เพราะฉะนั้นคนไข้ที่ตรวจคัดกรองดาวด้วยข้อบ่งชี้ตามกฎหมายก็จะทราบเพศค่ะ อันนั้นเป็นผลพลอยได้ที่ทำให้ทราบ แต่เราไม่ได้ทำเพื่อการเลือกเพศ อย่างที่สองคือการตรวจการทำครรภ์แฝดควรจะปรับความเข้าใจก่อนว่ามนุษย์เราผู้หญิงเรามดลูกเราเนี่ยควรจะมีเด็กหนึ่งคนต่อการตั้งครรภ์หนึ่งครั้ง เพราะฉะนั้นการตั้งครรภ์ตั้งแต่สองคนขึ้นไปถือว่าเป็นโรค คุณหมอสูส่วนใหญ่ไม่อยากดูแลเคสแฝดเพราะเคสปัญหาเยอะมาก ความเสี่ยงเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยเทคนิคใส่ตัวอ่อนมากกว่าหนึ่งตัวมีโอกาสตั้งครรภ์แฝดแน่นอน อัตราการตั้งครรภ์ดีขึ้นแน่นอน แต่ว่ามันก็จะตามมาด้วยเรื่องของภาวะแทรกซ้อนอะไรต่างๆ ที่อาจจะไม่สามารถป้องกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยการตั้งครรภ์เดี่ยวเนี่ยปลอดภัยที่สุดมากกว่าค่ะ ถ้าตัดสินใจจะทำ อิ๊กซี่ แล้วนะคะ หลักการเนี่ยไม่ยากเลยก็คือกินอาหารห้าหมู่นะคะ กินอาหารให้ดี ไม่กินอาหารจังฟู้ด ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ อย่านอนดึก งดเหล้าบุหรี่ สารเสพติดต่างๆ สารเคมีที่ไม่จำเป็นก็หลีกเลี่ยง จริงๆหลักการเนี่ยมันง่ายมาก แต่ว่าเป็นสิ่งที่ทำยากคือเรื่องของการออกกำลังกาย การกินอาหารให้ดี